สิ่งของในถุงพระราชทานกำลังใจนอกจากเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆแล้วยังมีเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงออกแบบด้วยพระองค์เองเป็นรูปลูกโป่งรูปหัวใจสีเหลืองและสีม่วงและมีข้อความพระราชทานกำลังใจโดยทรงให้ความหมายในบัตรพระราชทานกำลังใจว่าลูกโป่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลและความสุขลูกโป่งรูปหัวใจสีเหลืองและสีม่วงอัดเต็มไปด้วยกำลังใจจากเราทั้งสองส่งลอยไปพระราชทานกำลังใจด้วยความรักและความห่วงใยต่อทุกๆท่านให้มีกำลังกายกำลังใจที่จะเผชิญและผ่านพ้นวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไปด้วยกันขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทุกประการเทอญ อีกทั้งยังทรงมีน้ำพระราชหฤทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใยทรงเย็บเข็มกลัดให้ติดกับถุงพระราชทานด้วยพระองค์เองเพื่อไม่ให้เข็มกลัดพระราชทานกำลังใจหลุดหรือแยกออกจากกัน